โอเคครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมที่คลิกเข้ามาดูวิดีโอนี้จะด้วยความบังเอิญหรือตั้งใจคลิกเข้ามาดูก็ตามแต่นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Upline เต้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเกี่ยวกับงานออนไลน์รายได้เสริมทุกช่องทางทุกรูปแบบทั้งสายฟรีและก็สายลงทุนนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมมาหารายได้แบบฟรีๆโดยที่เราไม่จำเป็นต้องลงทุนไม่จำเป็นต้องเชิญเพื่อน นะครับเป็นแพลตฟอร์มมาใหม่นะครับที่ ซึ่งแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับจะเป็นแพลตฟอร์มเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียซึ่งเราสามารถโพสต์สามารถคอมเมนต์สามารถกดไลค์สามารถกดแชร์เหมือนแพลตฟอร์มโซเชียลทั่วไปแต่ที่มัน แตกต่างก็คือเราเล่นแล้วเราได้ตังค์โดยที่เราไม่จำเป็นต้องมีผู้ติดตามเป็นหลักหมื่นหลักแสนนะครับขอแค่เรามาเล่นทุกวันแค่นั้นเลยไม่มีอะไรยากมากมายไม่จำเป็นต้องเชิญเพื่อนด้วย แค่เราเล่นเปลี่ยนที่เล่นมาเล่นมันอาจจะดูโง่ๆหน่อยมันอาจจะดูแบบ เฮ้ยมันเคยมีแพลตฟอร์มแบบนี้มาเยอะมากเลยแต่มันไปไม่รอดถูกไหมเออผมก็ ผมก็ผมก็เคยทำมาหลายแพลตฟอร์มมากเลยครับทุกคน แต่ว่าตัวเนี้ยนะครับเป็นที่น่าจับตามองมากเลยครับเพราะว่าแพลตฟอร์มตัวนี้มันไม่สามารถ เรียกอะไรไม่สามารถมีมากกว่าหนึ่งบัญชีได้หนึ่งคนสามารถได้แค่หนึ่งบัญชีเท่านั้น นะครับดังนั้น ลด คืออะไรลดจำนวนของคนที่มีหลาย Account นะครับเออประมาณนี้เลยเพราะมันจะ คืออะไรนะให้เราสมัครแล้วก็ยืนยันตัวตนซึ่งการยืนยันตัวตนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปยืนยันที่ไหนเลยเรายืนยันที่ โทรศัพท์ของเราได้เลยหนึ่งคนต่อหนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนะครับห้ามสมัครเกินนี้ถ้าสมัครเกินนี้มันจะไม่ผ่านแล้วก็โดนบล็อกไปเลยนะครับ เออทุกคนก็ มาดูกันเลยครับหลังจากที่เพื่อนๆ กดลิงก์ใต้วิดีโอหรือลิงก์ที่ผมส่งให้มันก็จะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้เลยครับ อ่ะมันจะขึ้นหน้าต่างมาประมาณนี้เลยนะครับอันดับแรกมันจะอาจจะขึ้นให้คุณสมัครผ่านเบอร์โทรศัพท์แต่ว่าให้คุณกรอกอ่าเลือกไปที่คำว่าอีเมลครับตรงนี้นะครับ อ่าจะสังเกตได้ว่านะครับมันก็จะให้เราเลือกสมัครได้ทั้ง โทรศัพท์แล้วก็อีเมลผมเลือกอีเมลนะครับน่าจะสะดวกกว่านะครับกดกรอกอีเมลก่อนนะครับ เมื่อเรากรอกอีเมลเสร็จแล้วนะครับผมให้เรากดคำว่ายอมรับคำเชิญนะครับแบบนี้ อ่าพอยอมรับคำเชิญเสร็จปุ๊บให้เรากดคำว่าดาวน์โหลดแอปนะครับตรงนี้ยินดีด้วยคุณได้รับสิบสอง XME นะครับกดดาวน์โหลดนะครับอ่าพอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บมันก็จะเด้งมาให้เราดาวน์โหลดแอป อ่ามีรองรับทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ได้เลยนะครับอ่ากดเปิดครับ อ่าอันนี้ในส่วนที่เรา ดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เรากดเปิดได้เลยนะครับ อันเนี้ยให้คุณกดคำว่าสมัครได้เลยนะครับ สมัครช่วงแคมเปญนะครับ จะได้รับอีก หก XME นะครับ กดสมัครครับ อ่า แล้วก็กดอนุญาตให้วาง กดวางตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า รหัสเชิญตรงนี้นะครับผม มันก็จะให้เรากรอกนะครับ ตรงนี้ อ่า เราจะสมัครผ่านอีเมลใช่ไหมครับ ยินดีด้วย ยินดีต้อนรับ ตึ๊ดๆๆเชิญคุณ อ่า อัพไลเต้เชิญคุณนะครับ ชื่อเล่นตรงนี้ให้เรากรอกอะไรก็ได้นะครับ กรอกเป็นชื่อเล่นที่เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ up L I N E T A E C H แบบนี้ อันนี้เป็นชื่อเล่นของผมนะครับ ทีเนี้ยขั้นตอนต่อไปก็ให้เรากรอกรหัสผ่าน กรอกแค่ครั้งเดียวนะครับ เมื่อเรากรอกทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ผมให้เรากดคำว่าสร้างบัญชีนะครับ อย่าลืมนะครับ มาติ๊กให้มันขึ้นถูกตรงช่องฉันอ่านรายละเอียดแล้วตรงนี้ฉันอ่านเงื่อนไขแล้วกดคำว่าสร้างบัญชีครับ แล้วให้เรานะครับสไลด์นะครับจิ๊กซอว์ให้มันถูกต้องว่าจิ๊กซอว์ตรงเนี้ยมันอยู่ช่องไหนกันแน่ อ่ะให้มันตรงแบบนี้นะครับ อ่า ทีนี้ให้เรากดอนุญาตเลยครับ แล้วก็เริ่มขุดได้เลย กดคำว่าเริ่มขุดนะครับ มันจะให้เรานะครับ สแกนหน้าของเราเพื่อยืนยันตัวตนนะครับ มันไม่ใช่การสแกนม่านตานะครับทุกคน อันนี้ปลอดภัย ไม่ใช่การสแกนม่านตา เป็นการสแกนใบหน้าของเราเฉยๆ ว่าเรามีแค่คนเดียวนะครับ กดเริ่มตรวจสอบครับ กดอนุญาตนะครับ มันก็จะให้เราสแกนนะครับ Start Video Check คุณกด Start ได้เลยนะครับทุกคน กด Start ปุ๊บ มันจะให้เราหันซ้ายหันขวาก็แล้วแต่นะครับ อ่ะ อันนี้เราก็บันทึกเล็กน้อยนะครับ อ่ะ move closer move ไปไหนวะ move ไปไหนเนี่ย move closer อ๋อ มันให้เรามาใกล้ๆนะครับ verifying อ๋อ เหมือนกับว่ามันแค่ให้เรานะครับ ยืนยันว่าเราเป็นมนุษย์จริงๆนะครับ แค่นี้เองเลยครับทุกคน เออ แล้วก็ไปที่กระเป๋าเงินครับทุกคน เราได้รับมาอีก สิบสอง นะครับ ประมาณนี้ ถ้าใครไม่กรอกรหัสเชิญนะครับ จะไม่ได้รับเหรียญตรงนี้นะครับผม โอเค ประมาณนี้เลยทุกคน อ่ะ เนี่ยเราได้เหรียญมาแล้วประมาณ สิบสอง เหรียญ ทีนี้ให้เราทำการนะครับ เลือกนะครับ มันจะมีให้เราเลือกว่าเราต้องการรับข่าวสารเกี่ยวกับอะไร อ่า เว็บสาม มุกตลก ภาพยนตร์วาไรตี้ ถ้าเราไม่ต้องการรับ คือมันจะไม่โชว์หน้าฟีด หน้าฟีดของเราเลย เออ มันสะดวกดีนะครับทุกคน คือเวลาที่เราเล่น เล่นเฟซ เล่นไลน์ต่างๆเนี่ย คือข่าวทุกอย่างมันก็จะมาหน้าฟีดเราโดยที่แบบเราไม่ชอบเกี่ยวกับอันนี้นะครับ อันนี้เรามาเลือกได้เลยข่าวต่างประเทศ ข่าวในประเทศอย่างเงี้ย เทคโนโลยีการเงิน กีฬาเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องนะครับ การซื้อรถ อ่า นี่เราเลือก แฟชั่นเราไม่ชอบเราก็ไม่เอา ประวัติศาสตร์ อ่า โอเค เราเลือกปุ๊บ นะครับ มนุษย์ ศาสตร์แล้วก็ไม่เอากิจกรรมกลางแจ้งไม่เอาชีวิตและอาหารไม่เอาสังคมชีวิตเกมอนิเมะอ่ะอันนี้เราเอาวิทยาศาสตร์ทั่วไปอ่ะประมาณนี้ ให้กดคำว่าเริ่มสำรวจแบบนี้เลยครับอ่ะเราจะได้รับมาอีกหนึ่งร้อยเหรียญ นะครับทุกคนแค่นี้เองครับทุกคนเวลาที่ เราเข้ามาเล่น F ของมันนะครับเวลาที่เราเลื่อนนะครับมันก็จะเจอเฉพาะหมวดหมู่ที่เราเลือกไว้นะครับหมวดหมู่ที่เราเลือกไว้เห็นไหมครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับเราก็ไปติดตามเพื่อน หรือใครที่สมัครเสร็จแล้ว เอาลิงก์ แนะนำมาให้ผมเดี๋ยวผมไปติดตามแล้วคุณก็ติดตามผมกลับหรือถ้าใคร อยากจะมาติดตาม เกี่ยวกับการใช้งานแอปตัวเนี้ยก็มาติดตามผมได้ในในแพลตฟอร์มเจ้าตัวนี้เลยนะครับการขุดดำเนินการนะครับการขุด XME นี่นะครับทุกคนกดคำว่าถัดไปครับ อ่ะมันก็จะแนะนำรายละเอียดตรงนี้เห็นไหมครับเราสามารถรับรายได้ต่อชั่วโมงก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ XME ตอนนี้มูลค่ามันมีแล้วนะแต่ว่ามันอาจจะมูลค่าน้อย นะครับอันนี้กดต่อไปได้เลยนะครับกดต่อไปอ่ะกดต่อไป กดเสร็จสิ้นนะครับอ่ะประมาณนี้เห็นไหมครับมันกำลังขุดให้เรานะครับตัวเนี้ยถือว่าโซเชียลตรงเนี้ยมันสามารถเป็นกระเป๋าดิจิตอลวอลเล็ตให้เราได้ด้วยเฮ้ยทุกคนมันโคตรเจ๋งเลยอะเล่นโซเชียลไปด้วยมีกระเป๋าในตัวไปด้วยโคตรเจ๋งเลยทุกคนเห็นไหมครับมันก็จะบอกว่าสำหรับมือใหม่นะครับโพสต์ครั้งแรกของคุณจะได้รับอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับอ่ะไปครับทีนี้ ทดสอบครับทดสอบ ทดสอบทดสอบ อ่า ประมาณนี้ อ่า x me นี่โพสเลยครับทุกคน นี่เราโพสไปแล้ว ได้ไหม โพสครั้งแรกของคุณ ต้องโพสภาพและข้อความอ๋อต้องโพสภาพด้วยครับทุกคนเราก็โพสภาพ เลือกภาพของเราเลยครับอนุญาตทั้งหมดเลยครับ แล้วก็เราเลือกนะครับโพสตรงนี้ อ่าเรียนรู้วิธีใช้งาน x me อ่ากดโพสเลยครับทุกคนทีนี้ นี่ กำลังโพส อ่าตอนนี้โชว์มอ เรา ได้รับหรือยังอ่ะทุกคน เราโพสไปแล้วนะทุกคน ข้อความมากกว่าสิบห้าตัวอักษรมากกว่าหรือเท่ากับสิบห้าตัวอักษร และข้อความและข้อความข้อความมากกว่าตัวเราก็โพสไปแล้วนี่ทุกคนใช่ไหม กดเข้ามาใหม่นะครับทุกคน อ่า ได้รับหรือยัง เราโพสต์ไปแล้วนะทุกคนชวนเพื่อนครั้งแรกอ่ะการเชิญเพื่อนคุณก็เชิญเพื่อนเลยถ้าคุณไม่ได้ยืนยันตัวตนคุณไม่สามารถเชิญเพื่อนได้ คุณกดเชิญเพื่อนครับตรงนี้อ่ะคุณก็ copy รหัสตรงนี้ไปให้เพื่อนๆหรือจะกดแชร์ลิงก์คัดลอกตรงนี้ไปให้เพื่อนๆได้เลยนะครับประมาณนี้เลยทุกคน อ่ะตอนนี้คือมันยังใหม่มากทุกคนมันยังใหม่มากๆเลยซึ่งอ่ารายละเอียดต่างๆเขาอาจจะยังไม่ได้แก้ไขเป็นภาษาไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ อ่ะยืนยันหมายเลขโทรศัพท์อีกคุณก็ได้รับอีกสองร้อยนะครับสองร้อย พลังงานตรงนี้นะครับทุกคนอ่าประมาณนี้เลย อ่า ประมาณนี้ อ่า นะครับ ทุกคนง่ายๆเลย อ่า ประมาณนี้ โอเค ใครที่สมัครผ่านผมแล้วนะครับ มาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้นะ เดี๋ยวผมจะไปกดติดตามคุณเลย ผมไม่ยิงนะ ผมจะไปติดตามคุณทันทีเลย ถ้าคุณมาคอมเมนต์ ผมจะไปกดติดตามแล้วคุณก็ติดตามกลับมา แบบนี้แลกกันติดตามครับทุกคน คุณติดตามมาผมติดตามกลับเลย อ่ะ ประมาณนี้ ผมโพสต์ครั้งแรกแล้วนะครับ ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ชวนเพื่อนครั้งแรก ยืนยันหมายเลข ยืนยันอีเมลนะครับ อ่านี้คุณก็ไปยืนยันเองได้เลย ไม่น่าจะยากนะ การยืนยันนะตรงนี้สำหรับมือใหม่ งานที่มีอิทธิพลก็คือคุณไปกดไลค์ครั้งหนึ่งเนี่ย สูงสุดคุณก็ได้รับ ห้าสิบ อ่าคืออะไรนะ สติ๊ก ก็คือเหมือนกับเป็นพลังงานของเราอะนะครับ ไป ไปกดไลค์คนอื่นก่อน อ่า ไปกดไลค์สอง หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้งละ อ่ะ อ่ะ เนี่ยเห็นไหมครับ คุณนนท์เขาก็เล่นแล้วนะเนี่ย เห็นไหมครับ คุณนนท์เนี่ย
ข้ามีนามว่า
เป็นอ่ะพี่นนท์เนี่ยเห็นไหม คนเนี้ยเขาก็มาเล่นแล้วนะ เห็นไหมครับทุกคนเนี่ย ช่องบริษัท ที เอ็น เอ็น เขาก็มาสมัครแล้วนะทุกคนเนี่ย หลายคนก็เริ่มมาสมัครแล้วทุกคน อ่ะ เห็นไหมครับ อ่ะ เรากดไลค์ไปสองไลค์แล้วนะครับ เรากดไลค์ให้ครบ ยี่สิบ ไลค์ได้รับอีก ห้าสิบ ไปแสดงความคิดเห็นนะครับ เนี่ย เหมือนเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนดังอ่ะ เรามาเล่นตรงนี้เราก็ได้นะครับ เชิญเพื่อนใหม่คุณก็ได้รับอีก ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ ยี่สิบ XME นะครับ อ่ะ เดี๋ยวโอเคเนาะ ประมาณนี้เลยไม่ได้ยากอะไรมากทุกคน เนี่ย การขุดของเราตอนนี้เห็นไหมครับ ได้มา เอ่อ เท่าไหร่แล้วเนี่ย กระเป๋าเงินของฉันนะครับ อ่ะ กดเข้าใจแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เรามีอยู่ สิบสอง เหรียญ ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์ ทุกคน เนี่ย ถ้ากรณีที่เราสามารถมีเหรียญ XME ได้เยอะ เราก็สามารถมีรายได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันถอนยังไงนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ศึกษาในวิดีโอหน้า เพราะว่ามันยังใหม่นะครับ มันยังไม่มีใครถอนเลยทุกคน เนี่ย กระเป๋าเงินตรงเนี้ย เห็นไหมครับทุกคน มันสามารถถอนได้ แต่ว่าตอนนี้มันยังถอนไม่ได้แค่นั้นเอง เพราะว่ามันเป็นช่วงของการเริ่มต้นนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับตรงนี้ อ่า สำหรับใครที่มีเพื่อนก็สามารถร่วมกิจกรรม มันจะมีอันดับคุณ ถ้าคุณได้อันดับหนึ่งนะครับ คุณจะมีอัตราการขุดเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสอง อัตราเพิ่มขุดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ และได้รับเป็นรางวัล หนึ่งพัน XME ด้วยนะครับ ตรงนี้ อ่ะ มาดูเนี่ยกำลังขุดของเราอยู่ตรงนี้ครับทุกคน เห็นไหมครับ กำลังขุดของเรา มันก็จะขุดให้เราไปเรื่อยๆครับ พลังงานเครือข่ายทั้งหมด อ่า ประมาณนี้พลังงานของฉัน ทุกคนรีบทำมากเลยครับ ตัวนี้รีบทำด่วนเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ว้าวมากๆนะครับ ทุกคน เนี่ย เห็นไหมครับ คือเราเปลี่ยนที่เล่นนะครับ ทุกคน อ่ะประมาณนี้เลยทุกคนใครที่มาแล้วนะครับอ่ะมันจะมีกิจกรรมมากมายเลยครับทุกคน การแจ้งเตือนกิจกรรมคุณได้รับสิบสองเหรียญปฏิสัมพันธ์อะไรต่างๆอย่างเงี้ย คือมันเป็นมันเป็นแพลตฟอร์ม โซเชียลมีเดียยุคใหม่ครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมครับบางคนเขาก็เริ่มแล้วเนี่ย Bright ที วี เนี่ย Bright ที วี เป็นช่องดังนะทุกคนเป็นช่องของคุณบุ๋มปนัดดานะครับอันนี้เป็นช่องของคุณบุ๋มเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยก็มีผู้ติดตามแค่ยี่สิบเจ็ดคนเองทุกคนเนี่ยเนี่ยคนที่เขาเนี่ย บางคนเขายังไม่รู้นะครับเขาก็ยังไม่สมัครนะครับ ถ้าคุณสมัครโดยที่ไม่มีผู้แนะนำคุณจะได้รับแค่หก XME แต่ถ้าคุณมีผู้แนะนำคุณจะได้รับเพิ่มผมชอบมากเลยครับ ตอกหน้าแพลตฟอร์มที่แบบ มีปัญหาเรื่องการแนะนำครับทุกคนซึ่งบางคนเนี่ยเขาไม่อยากกรอกค่าแนะเออไม่อยากกรอกรหัสแนะนำ ผมโคตรสะใจเลยใครที่ไม่กรอกค่าแนะนำจะไม่ได้รับเหรียญเพิ่มโคตรสะใจมากตรงเนี้ยเออคุณไม่อยากกรอกไม่อยากกรอกรหัสแนะนำคุณก็ไม่ต้องกรอกคุณก็ไม่ได้รับเหรียญเพิ่มแค่นั้นเองโคตรสะใจมากแพลตฟอร์มตัวนี้ถือว่า ให้โอกาสแล้วก็ให้เกียรติคนที่ คืออะไรล่ะให้เกียรติคนที่มาแนะนำเรา แต่ไม่อยากกรอก รหัสเชิญอ่ะเออทุกคนสุดยอดมากผมถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับ ซึ่ง ปิดจุดบอดหลายๆแพลตฟอร์มได้เลยนะครับตรงนี้เห็นไหมครับได้รับแล้วกระตุ้นความสนใจอ่าผมโพสต์ไปแล้วนะครับเห็นไหมครับกระตุ้นความสนใจโพสต์ครั้งแรกผมได้มาแล้วนะอ่าผมได้มาแล้ว ตอนนี้ ก็ได้มาประมาณสิบสองเหรียญนะครับประมาณนี้เลยโอเคนะครับทุกคนส่วนการถอนเงินหรือการแลกเหรียญต่างๆนะครับฝากยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าช่องนี้นะครับผมจะรีวิวเกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์ทุกช่องทางทุกรูปแบบทั้งสายฟรีแล้วก็สายลงทุนเลยนะครับอันนี้คุณจะไปทำกับใครก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่อง เกี่ยวกับการหารายได้แบบจริงๆจังๆนะครับก็ควรที่จะติดตามคนที่เขาคลุกคลีกับวงการนี้มาโดยเฉพาะไม่ใช่ว่า เขาเป็นคนดังเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนดังแต่เพิ่งเข้ามาในวงการอะไรต่างๆอย่างเงี้ย นะครับ บางคนนะครับเพิ่งเข้ามา แล้วก็เข้ามาถูกจังหวะเขาก็อ้างตัวเองว่าเขาเนี่ยเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ก็ เขาเรียกอะไรอะทุกคน เขาอ้างว่าเขามีผู้ติดตามเยอะ เออมีผู้ติดตามเยอะ แต่ความคิดเนี่ย มันมันเอาเปรียบหลายๆหลายๆอย่างมากทุกคนอ่ะโอเคเนาะก็ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน โอเค ใครติดตามมาติดตามกลับ